สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เป็นการสปอยหนัง ภาพยนตร์เรื่องนี้พูดถึงตำรวจสาวมินซูอา ที่เธอกำลังมีอนาคตไกล แต่แล้วเธอกลับประสบอุบัติเหตุพร้อมกับน้องชาย และเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ฝังใจเธอมาก เพราะเธอได้ไปจับน้องชายมาจากผับแห่งหนึ่ง และดันใส่กุญแจมือกับเขา รถเสียหลักตกลงมาจากทางด่วน น้องชายเสียชีวิตทันที ส่วนซูอาต้องกลายเป็นคนตาบอด และหมดอนาคตจากการเป็นตำรวจตั้งแต่นั้นมา สามปีต่อมา เธอใช้ชีวิตอยู่กับสุนัขนำทางที่ชื่อว่าเจ้าขาว ชีวิตของเธอต้องอยู่อย่างทุกข์ทรมานที่มีปมในใจ ที่เธอมีส่วนทำให้น้องของเธอตาย เมื่อเริ่มทำใจได้แล้ว เธอก็มาที่โรงเรียนตำรวจอีกครั้ง เพื่อขอเข้าเรียนที่นี่อีกครั้ง แต่แล้วเธอก็ถูกปฏิเสธ ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะเธอตาบอด แต่เป็นเพราะเธอขาดคุณสมบัติของการเป็นตำรวจ เมื่อสามปีก่อนจู่ๆเธอก็ทิ้งหน้าที่และออกไปกลางคัน และยังใช้กุญแจมือตามอำเภอใจ ซูอาเมื่อได้ฟังเหตุผลเธอก็ผิดหวังมาก จนทำให้เธอเหม่อลอยเดินข้ามถนน จนเกือบจะถูกรถชน ซูอาทำกับข้าวไป เธอก็เผลอทำมีดบาดมือตัวเอง ส่วนเจ้าขาวก็ไม่รู้จะช่วยยังไง ซูอาเธอเป็นเด็กกำพร้า และคุณแม่ที่เป็นเจ้าของสถานเลี้ยงรับเด็กกำพร้าก็โทรมาหาเธอและบอกว่าอยากเจอเธอ และเช้าวันนี้ซูอาเธอก็แต่งตัวและมานั่งฟังข่าวว่า ช่วงนี้มีหญิงสาวหายตัวไปในเมืองที่เธออาศัยอยู่ ซูอาไม่สนใจอะไรมากนัก เธอแต่งตัวจนเสร็จและกำลังจะออกไปจากบ้าน จู่ๆเจ้าขาวก็เดินมาและอยากออกไปเป็นเพื่อนเธอ ซูอาไม่ยอมให้มันไปด้วย และบอกว่าให้มันเฝ้าบ้านดีๆ เมื่อมาถึงซูอาก็เจอกับบรรยากาศเดิมๆ และมันก็ทำให้เธอนึกถึงน้องชายขึ้นมา และแม่ก็ได้ให้อุปกรณ์สำหรับนำทางกับซูอา โดยเมื่อมีอะไรเข้ามาใกล้ๆ มันก็จะสั่น และถ้ายิ่งใกล้มากขึ้นยิ่งสั่นแรงขึ้น แม่บอกให้ซูอามางานรำลึกถึงน้องชายที่จากไป แต่ซูอายังคิดว่าทุกอย่างเป็นความผิดของเธอ เธอผุนผันกลับบ้านไปเองในคืนวันนั้น และไม่ได้เอาเครื่องสั่นกลับไปด้วย และคืนนั้นเองก็เป็นคืนที่ฝนตก ซูอาโทรตามรถ รถก็บอกว่าคงจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงกว่าจะถึง เธอนั่งรออยู่ที่ป้ายรถเมล์จนคนรอบข้างหายไปกันหมด แล้วจู่ๆก็ดันมีรถคันหนึ่งขับมาจอดและถามเธอว่าจะไปไหนเหรอ ซูอาคิดว่าเป็นรถแท็กซี่ ดังนั้นเธอจะไม่ลังเลที่จะขึ้นรถคันนั้นไป เพื่อไปส่งเธอที่บ้าน เมื่อขึ้นมาสักพัก เธอก็รู้สึกว่าแท็กซี่คันนี้ทำไมมันหรูกว่าปกติ เพราะเบาะเป็นเบาะหนังที่สัมผัสดูแล้วดูมีราคาที่แพงมาก และเมื่อคนขับเร่งฮีเตอร์แอร์ซูอาเธอก็ได้กลิ่นยาฆ่าเชื้อดังนั้นเธอจึงคิดว่าคนขับแท็กซี่คนนี้คงจะเพิ่งรับลูกค้าที่เป็นผู้ชายที่ทำงานที่โรงพยาบาลมาอย่างแน่นอนคนขับก็งงว่าทำไมเธอถึงรู้ว่าเป็นผู้ชายซูอาก็บอกไว้ว่าถ้าเป็นผู้หญิงมักจะมีกลิ่นน้ำหอมปนออกมาด้วยค่ะและนี่ก็คือรถแท็กซี่ที่เธอกำลังนั่งอยู่ในจินตนาการของซูอาซูอาเธอได้เผลอเปิดกระจกเพื่อระบายกลิ่นยาฆ่าเชื้อนั่นแต่คนขับได้ห้ามไว้และรีบเอาทิชชู่และกาแฟให้กับซูอาซูอารับมันมาและมือของเธอได้ไปสัมผัสนาฬิกาเธอจึงรู้ว่าชายคนนี้ใส่นาฬิกาที่มือขวาคนขับพยายามคะยั้นคะยอให้ซูอารีบดื่มกาแฟนั่นแต่เธอก็ไม่ยอมเพราะเธอคิดว่าแท็กซี่คนนี้บริการดีเวอร์เกินไปซะแล้ว คนขับหันมาจะบังคับซูอาจนเขานั้นได้ขับรถไปชนอะไรบางอย่างเข้าคนขับรีบลงไปเก็บกวาดและบอกซูอาว่าเขาชนสุนัขแต่จริงๆแล้วเขาชนผู้หญิงคนหนึ่งต่างหากและกำลังจะนำร่างเธอที่สลบอยู่ไปไว้ที่ท้ายรถ ซูอาไม่เชื่อและเธอกำลังจะโทรแจ้งตำรวจชายคนนั้นเห็นเข้าเขาก็รีบปัดมือถือออกและรีบเข้าไปใช้กำลังเพื่อลากซูอาขึ้นรถแต่ก็โทษซูอาเธอเป็นตำรวจเก่าเธอจับชายคนนั้นกดไปที่ข้างรถทันทีแต่แล้วเมื่อมีรถอีกคันขับมาซูอาหันไปขอความช่วยเหลือแต่ชายคนนั้นกลับสะบัดหลุดจากซูอาและขับรถหนีไปได้สำเร็จ ซูอาและคนขับรถไปให้ปากคำและตำรวจก็ดูจะไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่เพราะคนขับรถอีกคนก็ไปเห็นเหตุการณ์ส่วนคนที่เป็นพยานเห็นเหตุการณ์ก็ดันเป็นคนตาบอดซะอีกซูอาพยายามบอกว่าชายคนนั้นชนคนแต่เขาอ้างว่าขับรถชนสุนัขตำรวจไม่ได้ฟังเขาจะเชื่อใครล่ะเขาก็เลือกที่จะไม่เชื่อซูอาอยู่แล้ว ซูอาต้องกลับบ้านไปพร้อมกับความคิดว่าคนตาบอดอย่างเธอมันไม่น่าเชื่อถือเลยเหรอ คนร้ายได้จับผู้หญิงคนที่เขาชนนั้นมาข่มขืนและเขาก็ได้จับผู้หญิงมาทำแบบนี้หลายคนแล้วด้วยกันซูอากลับบ้านมาใช้ชีวิตตามปกติของเธอจู่ๆก็มีคนกดกริ่งที่หน้าห้องเธอเธอรู้สึกกลัวมากเขาทั้งคู่บอกว่าเขาเป็นตำรวจซูอาก็ไม่เชื่อแต่เมื่อเธอได้ยินเสียงกุญแจมือกระทบกันเธอจึงแน่ใจว่าสองคนนี้ต้องเป็นตำรวจแน่ๆและเธอก็ยอมไปโรงพักพร้อมกับพวกเขา เมื่อไปถึงที่โรงพักซูอาเธอก็นั่งรออยู่ตั้งนานท่านผู้การก็ได้ส่งลุงตำรวจคนหนึ่งที่กำลังจะหมดไฟการทำงานมาทำคดีง่ายๆของซูอานี้ ลุงแกเมื่อมานั่งเขาก็แทบจะไม่อยากสอบถามพยานอย่างซูอาเขาเริ่มสอบถามด้วยการถามชื่อและที่อยู่ถามไปถามมาจนซูอาบอกว่านี่คุณถามชื่อฉันมาสามรอบแล้วนะคะแล้วถ้าฉันไม่ใช่เป็นคนตาบอดคุณจะถามฉันว่าอะไร ลุงเมื่อได้ฟังเขาก็แกล้งถามเล่นๆกับซูอาเพราะรู้อยู่แล้วว่าเธอไม่มีทางตอบคำถามนี้ได้อย่างแน่นอน คุณเห็นรถคันนั้นไหมทะเบียนอะไรและคนขับรถหน้าตายังไง คนขับอายุราวๆสี่สิบสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนรูปร่างกำยำลุงตำรวจเมื่อได้ฟังเขาขำทันทีดังนั้นซูอาจึงพูดต่อไปอีกว่าคุณน่ะอายุสามสิบปลายๆใช่ไหมคะแล้วคุณก็สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรูปร่างผอมเพรียวใช่ไหมล่ะ ลุงตำรวจเมื่อได้ฟังเขาก็อึ้งและพยายามจะเอามือไปปัดๆที่ตาของซูอาว่าเธอแกล้งตาบอดหรือเปล่าซูอาเธอรับรู้ส่วนสูงและรูปร่างคนจากคลื่นเสียงที่กระทบและสะท้อนกลับมาส่วนอายุเธอก็อาศัยสัญชาตญาณเอาลุงตำรวจประทับใจมากเพราะไม่เคยมีใครบอกอายุเขาถูกคนอื่นมีแต่คิดว่าเขาอายุห้าสิบปีทั้งนั้น ฉันน่ะบอกอะไรได้มากกว่าที่เห็นด้วยตานะคะอย่างเช่นมื้อเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ยคุณกินบะหมี่ที่ทำมาจากถั่วดำลุงเมื่อได้ฟังเขาก็นั่งลงและหมดความมั่นใจในเรื่องกลิ่นปากสงสัยคงจะต้องเปลี่ยนยาสีฟันซะแล้ว ในตอนนี้ซูอาเธอก็เริ่มที่จะมีความน่าเชื่อถือในสายตาของลุงตำรวจซะแล้วซูอาได้ให้ปากคำว่าเธอนั่งรถแท็กซี่ที่เป็นรถค่อนข้างหรูและช่วงที่ชนเธอคิดว่าเธอได้ยินเสียงกระทบไปที่ด้านบนของหลังคาและกระทบไปที่ไฟรถแท็กซี่บนหลังคาซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นสุนัข หลังจากนั้นเขาก็เก็บกวาดหลักฐานเอาไว้ที่ท้ายรถ และอีกอย่างก่อนที่ซูอาจะขึ้นไปบนรถเธอได้กลิ่นยาฆ่าเชื้อคาดว่าน่าจะมีลูกค้าผู้ชายที่ทำงานที่โรงพยาบาลขึ้นมาก่อนเธอและอาจจะเห็นหน้าคนร้ายก็เป็นได้ และคนขับก็น่าจะถนัดมือซ้ายด้วยเพราะเขาใส่นาฬิกามือขวาเพราะปกติจะสวมนาฬิกาที่ด้านที่ตัวเองไม่ถนัด เมื่อลุงตำรวจได้ฟังจนจบเขาก็เห็นด้วยกับซูอาทุกอย่าง และหนุ่มน้อยคนนี้ก็คือพระเอกเขาทำอาชีพขับรถส่งอาหารเมื่อเขาเห็นว่ามีรางวัลสำหรับคนแจ้งเบาะแสคดีชนแล้วหนีเขาก็รีบไปแจ้งเบาะแสกับตำรวจทันทีเมื่อพยานหน้าหล่อกับพยานสาวตาบอดมาเจอกันความบรรลัยก็เกิดขึ้นเพราะพระเอกก็ดันบอกว่ารถคันนั้นไม่ใช่รถแท็กซี่นางเอกก็เถียงว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงก็ฉันนั่งอยู่ในนั้นพระเอกเมื่อได้ยินเขาก็ดูถูกนางเอกแบบอ้อมๆว่านางเอกตาบอดจะไปรู้อะไรผมน่ะเห็นชัดสองตาเลยนะว่ารถคันนั้นมันไม่ใช่รถแท็กซี่แต่มันเป็นรถนอก ซูอาไม่เชื่อและถามไปว่าแล้วคนร้ายนำเหยื่อไปไว้ส่วนไหนของรถพระเอกก็บอกไปว่าเอาไว้ที่เบาะหลังไงนางเอกเมื่อได้ฟังก็สวนไปว่าจะเอาไว้ได้ยังไงล่ะก็ฉันนั่งอยู่ข้างหลังรถ พระเอกเมื่อได้ฟังเขาก็จนมุมและยอมรับไปว่าผมไม่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดหรอกในตอนนี้ถึงพระเอกจะพูดอะไรลุงตำรวจก็ไม่เชื่ออะไรเขาแล้วเพราะเห็นว่าเขาเป็นเด็กแถมยังบอกยี่ห้อรถนั่นไม่ได้อีกด้วย คงจะไม่แจ้งเบาะแสเพราะอยากได้เงินสินะ ดังนั้นลุงตำรวจจึงลากตัวพระเอกออกไปจากโรงพักทันที ลุงตำรวจขับรถมาส่งซูอาที่บ้านเมื่อเขารู้ว่าซูอาเคยเป็นตำรวจและตอนนี้เขาก็บอกให้เธอพยายามกลับมาให้ได้อีกครั้งเพื่อเข้ามาอยู่ในทีมสังเกตการณ์ซูอากลับบ้านเธอก็จะลองดูสักตั้งด้วยการกลับมาอ่านหนังสือเกี่ยวกับคดีนี้ด้านคนร้ายมันก็ตระเวนหาสาวตามท้องถนนไปเรื่อยๆจนมาเจอสาวทำงานกลางคืนคนหนึ่งมันลากเธอขึ้นมาบนรถเพื่อหวังจะใช้บริการเธอ ด้านซูอาที่กำลังคิดเรื่องคดีนั้นอยู่จู่ๆก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาและเป็นผู้ร้ายใช้มือถือของเหยื่อสาวโทรเข้ามาเพื่อดูว่าซูอากำลังทำอะไรอยู่ส่วนเขานั้นก็ให้เหยื่อสาวคนนั้นกินกาแฟและจับเธอกดหัวเพื่อทำอะไรบางอย่างให้กับเขาคนร้ายกำลังจะพูดกับนางเอกแต่จู่ๆก็มีสายโทรเข้าที่มือถือของคนร้ายและบอกว่าให้กลับมาเข้างานด่วนจนเขาต้องวางสายจากซูอาไปซะก่อนและก็ได้พาเหยื่อกลับไปขังไว้ที่บ้านอีกราย ด้านลุงตำรวจและซูอาก็มาตามหาคนร้ายที่เป็นคนขับแท็กซี่ซะทั่วเมืองโดยลุงตำรวจเอาไมค์ติดกับปากกาไปด้วยเพื่อให้ซูอาได้ฟังเสียงว่าใช่คนร้ายหรือเปล่าแต่ก็ไม่ใช่เลยสักคน ด้านพระเอกเขาก็โมโหที่ไม่มีใครเชื่อเขาดังนั้นเขาจึงเอาสีมาพ่นป้ายประกาศรางวัลนำจับซะเลยคนร้ายมาดักซุ่มดูพระเอกและขับรถตามเขาเพื่อไปทำอะไรบางอย่าง ด้านซูอาที่นั่งรถมากับลุงตำรวจเธอก็ยังคิดถึงพระเอกว่าทำไมเด็กคนนั้นถึงบอกว่าไม่ใช่รถแท็กซี่นะด้านลุงก็แปลกใจว่าทำไมซูอาถึงรู้ว่าเขาสูบบุหรี่เธอฟังเสียงเขาเอาเหรอซูอาก็บอกไปว่าเปล่าค่ะฉันได้กลิ่นถึงคุณจะไม่สูบเวลาอยู่ใกล้ฉันแต่กลิ่นคุณยังก็มีโรงงานอยู่ในนี้เลยค่ะ ลุงเมื่อได้ฟังแบบนี้เขาก็อายและพยายามจะเปิดหน้าต่างเพื่อระบายกลิ่นและเมื่อเขาเปิดกระจกก็พบว่าเสียงลมของรถคันนี้เวลาเปิดหน้าต่างมันเหมือนกับเสียงลมของรถคนร้ายมากซึ่งรถคันนี้มันก็เป็นรถห้าประตูลุงก็ได้บอกว่าไม่มีแท็กซี่คันไหนใช้รถแบบนี้หรอกดังนั้นซูอาและลุงจึงอยากเจอพระเอกอีกครั้ง และเหตุการณ์ก็ได้เฉลยตอนคนร้ายมาจอดรถและซุ่มดูพระเอกว่าสิ่งที่นางเอกคิดมันผิดรถคนร้ายนั้นเป็นรถยุโรปห้าประตูยี่ห้อเปอร์โย ถึงว่าทำไมพระเอกบอกยี่ห้อไม่ถูก เหตุการณ์วันนั้นพระเอกได้เห็นหน้ามันอย่างชัดเจนและคนร้ายเองก็เห็นหน้าพระเอกเช่นกัน คนร้ายได้ตามพระเอกไปเรื่อยจนพระเอกรู้ตัวและหาที่ซ่อน เขาเดินออกมาจากที่ซ่อนนั่นและคิดว่าคงจะรอดแล้วแต่ที่ไหนได้เขาโดนมันกลับมาตีหัวเขาเข้าไปเต็มๆจนเขาสลบไปคนร้ายกำลังจะตามเข้าไปซ้ำเพื่อให้ตายแต่โชคดีที่มีชาวบ้านแถวนั้นเดินออกจากบ้านมาซะก่อนคนร้ายจึงหนีออกไป และเธอก็พบว่าเขานอนสลบอยู่แถวบริเวณที่ทิ้งขยะแล้วก็เป็นจังหวะที่นางเอกและลุงผ่านเข้าไปเห็นเหตุการณ์เข้าไปดีเมื่อลุงตำรวจออกไปดูเหตุการณ์คนร้ายก็เดินเข้ามาจ้องหน้านางเอกที่ข้างกระจก ตอนนี้เขายังทำอะไรนางเอกไม่ได้เพราะคนอยู่กันเยอะมาก ตอนนี้ลุงตำรวจก็เริ่มสงสัยแล้วว่าในเมื่อมันไม่ใช่แท็กซี่แล้วทำไมมันถึงเรียกซูอาให้ขึ้นรถ และเมื่อรวบรวมเหตุการณ์ที่คนร้ายพยายามจะยัดเยียดให้ซูอาดื่มกาแฟด้วยลุงตำรวจจึงเข้าไปหาผู้การทันทีและบอกว่าเหตุการณ์คดีชนแล้วหนีกับเหตุการณ์คดีลักพาตัวเหยื่อสาวๆที่กำลังตามล่าตัวกันอยู่นั้นคือคดีเดียวกันด้วยความฉลาดของท่านผู้การท่านก็ไม่สนใจและตั้งหน้าตั้งตาไปตามประจบท่านนายพลดูจะรุ่งซะมากกว่า ซูอาเข้ามาดูแลพระเอกเธอก็นึกถึงน้องชายตัวเองขึ้นมาเมื่อพระเอกตื่นขึ้นมารอบนี้เขาก็ไม่พูดความจริงซะแล้วเพราะพูดไปครั้งก่อนก็ไม่มีใครเชื่อในตอนนี้พระเอกก็ไม่ให้ความร่วมมือกับซูอาและลุงตำรวจซะแล้ว เมื่อเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ซูอาเธอก็เริ่มท้อแท้เธอขอยอมถอนตัวจากคดีนี้เช่นกันคนตาบอดอย่างเธอคงช่วยเหลือคดีไปมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วเพราะยิ่งสืบไปก็ยิ่งไปผิดทางเธอกลับมานอนดูวิดีโอโดยฟังแต่เสียงในวันที่เธอเรียนจบตำรวจพร้อมกับมีเจ้าขาวเป็นเพื่อนและแล้วก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาแล้วก็เป็นคนร้ายโทรมาหาเธอและถามถึงเด็กนั่นว่าเป็นยังไงบ้างซูอาพยายามเกลี้ยกล่อมให้เขายอมมอบตัว เพราะคิดว่าเขาขับรถชนคนโดยไม่ได้ตั้งใจไม่ต้องกลัวนะถ้าคุณมอบตัวคุณก็จะไม่ต้องอยู่ด้วยความกลัวไปตลอดชีวิตแต่คนร้ายกลับหัวเราะออกมาแบบไม่สำนึกผิดเลยแม้แต่น้อยกลัวเหรอนางบ้าเอ้ยคนที่กลัวน่ะคือเธอต่างหากไม่ใช่ฉันเธอรู้ไหมว่าตอนนี้ฉันกำลังมองเธออยู่ ซูอาไม่ได้ฟังเธอก็รีบเดินไปปิดม่านในห้องนอนทันทีและถามไปว่านี่ไม่ใช่การฆ่าของแกครั้งแรกใช่ไหม คนร้ายก็ไม่ตอบแต่สวนกลับไปว่านี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้นะถ้าเธอและเด็กนั่นหุบปากไว้ซะแล้วถ้ายังไม่หยุดฉันจะฆ่าพวกเธอทั้งคู่ซะ ซูอาโดนขู่เข้าไปแบบนี้เธอจะทำยังไงต่อไปดีนะ ซูอาจะพาเจ้าขาวออกไปหาพระเอกเพราะตำรวจไม่ยอมรับสายเธอเธอจะต้องรีบออกไปเตือนเขาแต่ดูเหมือนว่าวันนี้เจ้าขาวไม่ค่อยจะอยากออกไปกับเจ้านายสักเท่าไหร่ เมื่อไปถึงโรงพยาบาลซูอาก็พยายามขอร้องให้พระเอกอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ก่อนเพราะคนร้ายกำลังตามล่าเขาอยู่แต่พระเอกไม่ยอมเชื่อและเดินหนีออกไปเมื่อซูอาเธออยู่คนเดียวภาพก็ตัดมาปรากฏว่าคนร้ายก็กำลังนั่งรออยู่ที่หน้าห้องผู้ป่วยของพระเอกเรียบร้อยแล้ว ซูอาต้องกลับรถไฟคนละฝั่งกับพระเอกเขามองเห็นเธอขึ้นรถไฟไปแล้วก็พบว่าคนร้ายกำลังเดินตามเธออยู่แบบประชิดตัวมากเมื่อเขาเห็นเข้าเขาก็ตกใจจะรีบวิ่งเข้าไปช่วยเธอแต่มันก็ไม่ทันซะแล้วเพราะรถไฟได้แล่นออกไปเรียบร้อยแล้วคนร้ายนั่งตรงข้ามกับซูอาและเธอก็ยังไม่รู้ตัวซะด้วย พระเอกโทรมาหาซูอาและบอกไปว่าให้เธอฟังเขาอย่างเดียวไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแล้วก็ใส่หูฟังซะและเปิดกล้องด้วยจังหวะที่ซูอากำลังใส่หูฟังอยู่นั้นคนร้ายก็เริ่มมองดูรอบข้างว่าจะลงมือกับซูอาตอนนี้ดีไหม เมื่อแผ่นกล้องไปซ้ายขวาพระเอกก็บอกว่าคนร้ายนั่งอยู่ข้างหน้าและคนในรถไฟก็มีน้อยมากดังนั้นเขาจึงให้ซูอาลงสถานีหน้าทันทีคนร้ายก็ดันลุกขึ้นมาและลงพร้อมกับซูอาทันทีด้วย เมื่อเดินลงมาซูอาและพระเอกก็พบว่าไม่มีใครเลยแต่เธอก็ต้องแกล้งเดินต่อไปจนเจอกับชายคนหนึ่งที่อยู่ทางขวาซูอากำลังจะตะโกนขอความช่วยเหลือแต่คนร้ายได้เดินเข้ามาจี้เธอไว้ซะก่อนซูอาต้องแกล้งทำตามและเดินต่อไปเธอค่อยๆหยิบสเปรย์พริกไทยในกระเป๋าและเอามาฉีดพ่นเข้าที่หน้าคนร้ายก็อย่างจังและก็วิ่งหนีไป ระหว่างทางพระเอกก็ได้บอกทางว่าต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปทางไหนดีคนร้ายก็ดันหายแสบตาเร็วมากและวิ่งตามมาตลอดทางจนในที่สุดซูอาก็วิ่งมาเจอลิฟต์และเมื่อเธอเข้าไปเธอก็รอให้เจ้าขาวเข้ามาอยู่ในลิฟต์ซูอาก็กดปิดลิฟต์ทันทีแต่ปรากฏว่าปิดไม่ทันคนร้ายได้เข้ามาและแทงยาสลบไปที่คอของซูอาเจ้าขาวได้เข้ามากัดคนร้ายและดึงมันออกไปจากลิฟต์จนในที่สุดเจ้าขาวก็โดนคนร้ายแทงจนตายและลิฟต์ก็ได้ปิดไปและขึ้นไปชั้นบนซูอาหมดเรี่ยวแรงเพราะฤทธิ์ยาโดยที่เธอไม่รู้เลยว่าเจ้าขาวได้สละชีวิตเพื่อช่วยเจ้านายของมันซะแล้ว เมื่อลุงตำรวจเอายาที่คนร้ายฉีดซูอาไปถามหมอหมอก็บอกว่ายาจำพวกนี้มีแต่หมอเท่านั้นที่ใช้กันที่ใช้กันมากจะเป็นหมอศัลยกรรมหมอผิวหนังและหมอสู ตำรวจก็กำลังวุ่นวายกันใหญ่ตามหาคนร้ายท่านผู้การก็เริ่มจะเข้ามาคุยกับลุงตำรวจว่าตอนนี้มาถูกทางแล้วนะส่วนพระเอกก็มองซูอาและเสียใจกับเธอที่เธอต้องเสียเจ้าขาวไป เขาเป็นห่วงเธอมาก ช่วงนี้ทั้งคู่ต้องหลบไปหาที่ซ่อนตัวจากคนร้ายและปล่อยหน้าที่ลากคอมันเข้าตารางให้เป็นหน้าที่ของลุงตำรวจเป็นคนจัดการ ด้านคนร้ายก็กลับมาทำงานปกติที่แท้เขาก็เป็นหมอสูนี่เอง ซูอาและพระเอกมาหลบคนร้ายอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้าเมื่อมาถึงพระเอกก็เห็นว่าสมัยก่อนซูอาเก่งมากและนี่ก็คือเครื่องสั่นที่เปรียบเหมือนเป็นตาของซูอาเมื่อเจ้าขาวไม่อยู่แล้วซูอาก็ต้องใช้มันพระเอกได้นอนที่ห้องน้องชายของซูอาวันต่อมาแม่ก็พาเด็กๆที่บ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าไปงานรำลึกน้องซูอาพระเอกและนางเอกจึงต้องอยู่เฝ้าที่นี่กันสองคนส่วนลุงตำรวจก็เดินมาหารถและมาเจอรถเปอร์โยคันนี้จนได้และคนร้ายก็เดินเข้ามาพอดีเขาไม่มีอาการเสียอาการเลยแม้แต่น้อยและบอกว่ารถคันนี้ไม่ใช่รถผม รถผมคันนี้ต่างหากเมื่อคนร้ายกำลังจะขับรถออกไปลุงตำรวจก็สังเกตเห็นว่าเขานั้นใส่นาฬิกาที่มือขวาเหมือนกับคนร้ายไม่มีผิดดังนั้นเขาจึงเข้าไปหยุดรถและขอคุยซะหน่อย คนร้ายรู้ตัวและเปิดประตูออกมาจัดการลุงตำรวจ ทั้งคู่สู้กันอยู่นานมาก จนสุดท้ายลุงตำรวจก็โดนแทงและจากไปโดยไม่มีใครรู้ คนร้ายใช้มือถือของลุงตำรวจส่งข้อความไปถามพระเอกว่าอยู่ไหน และกำลังจะเข้าไปจัดการพวกเขาทั้งคู่ ซูอาลงมาที่ชั้นล่าง เพราะคิดว่าพระเอกเปิดเพลงเสียงดัง แต่ที่ไหนได้ คนร้ายมาถึงนานแล้ว และกำลังรอเธออยู่ พระเอกเดินออกมาจึงตะโกนบอกซูอา และเขาก็รีบวิ่งเข้าไปผลักตัวคนร้ายและบอกให้ซูอาหนีไป ซูอาหนีไปได้ แต่พระเอกก็ถูกแทงจนสลบไป และมันก็ออกมาตามล่าซูอาไปทั่ว ซูอาตัดไฟเพื่อให้ทุกอย่างมืด คนร้ายจะได้มองไม่เห็นเหมือนกับเธอ จนซูอาสามารถขังคนร้ายไว้ได้ และรีบออกมาช่วยทำแผลให้กับพระเอก แต่พระเอกก็ยังสลบไปอยู่อย่างนั้น ด้านตำรวจก็เข้ามาช่วยบรรดาสาวๆที่ถูกจับตัวมาขังได้สำเร็จ เมื่อคนร้ายหลุดออกมาได้ มันก็บุกไปที่ห้องที่ซูอากับพระเอกอยู่ ซูอาพยายามสู้เต็มที่ เธอโดนจับล็อกคอ แต่เธอก็จับมันทุ่มซะจนมันกองไปกับพื้น แล้วเธอก็วิ่งหนีไปยังห้องมืด และจัดการเผาคนร้ายแล้ววิ่งหนีออกมา แต่โชคร้ายที่สปริงฉีดน้ำดันมาทำงานเอาตอนนี้ คนร้ายจึงรอดออกมาได้ มันวิ่งออกมาจับซูอากระทืบและกำลังจะข่มขืนเธอ แต่พระเอกได้ฟื้นขึ้นมาและเอาไม้มาฟาดที่หลังของคนร้ายไปหนึ่งที และเข้าไปช่วยซูอา ซูอาหมดเรี่ยวแรง เธอจะไม่ไหวแล้ว แต่เธอก็ดีใจที่พระเอกรอดออกมาได้ เขาวิ่งไปเอาเครื่องสั่นมาให้ซูอาถือไว้ และรีบไปเปิดประตูและกลับมารับเธอ ซึ่งก็เป็นจังหวะที่คนร้ายฟื้นขึ้นมาพอดี ทั้งสามคนกระเด็นออกจากประตูนั่นพร้อมกันคนละทิศคนละทาง ส่วนซูอานั้นหลับไปไม่ฟื้นสักที จนพระเอกต้องใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดเพื่อถ่วงเวลาไม่ให้คนร้ายเข้ามาทำร้ายซูอา จนซูอาลุกขึ้นมาได้ หยิบหินเดินไปทุบรถของคนร้าย เพื่อให้สัญญาณการขโมยดังขึ้น คนแถวนั้นจะได้ตื่นมาช่วย ซูอายืนหมดแรงคารถอยู่อย่างนั้น มือซ้ายเธอก็ถือเครื่องสั่น มือขวาก็คว้าหินเอาไว้แน่น คนร้ายวิ่งมาเพื่อหวังจะแทงซูอาให้มันจบๆไป แต่ซูอากลับรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนคนร้ายที่กำลังเข้ามาใกล้เธอ เธอจึงใช้แรงทั้งหมดฟาดหินไปเต็มแรงเสยปลายคางของคนร้ายโรคจิตคนนั้น จนมันสลบสลายลุกไม่ตื่นอีกเลย และตำรวจก็ชอบมาตอนท้ายเรื่องเสมอ และก็มาจัดการจับคนร้ายเข้ากรงไปเรียบร้อยตามระเบียบ ภายหลังหนึ่งปีต่อมา ซูอาก็ได้เรียนจบโรงเรียนตำรวจจนได้ ส่วนพระเอกในตอนนี้ก็เป็นรปภไปก่อน ไว้เกณฑ์ทหารเสร็จแล้วเขาจะมาสอบเป็นตำรวจที่นี่ และตอนนี้ตำรวจสาวและหนุ่มรปภก็ได้เป็นพี่น้องและรักกันตลอดไป หากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ และหากใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ